สวัสดีครับ มาพบกับ Honda HRV หนึ่งจุดแปด EL รุ่น TOP สุดนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถจัดโอน แปดพัน บาท ประกันจ่ายตามจริง หรือจะจัดรวมกับค่างวดไปเลยก็ได้นะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะ หก ปี หรือว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง งวดครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนครับ เครื่องเกียร์ปกติเลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับน็อตไม่มีขยับ ภายในสวยๆนะเบาะเป็นเบาะหนัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเครื่องเล่นจอพร้อมกล้องมองถอยหลังแอร์แบ็กคู่ปุ่ม push start ABS Airbag ABS เบาะเป็นเบาะหนังนะเบาะคนขับปรับไฟฟ้า ภายในก็สวยๆนะครับพวงมาลัยไร้รอยแตกรอยย่นนะฮะวิทยุเครื่องเล่นเป็นแบบจอกล้องถอย แอร์ดิจิตอลเบรกมือไฟฟ้านะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สนใจดูรถได้ที่ราชพฤกษ์นะครับ นนทบุรี โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า